สวัสดีครับ ช่างสำราญนะครับจากโรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็มา จะทำคลิปส่งลูกค้านะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้สงสัยมากทำไมรอเรือชัดเจนมากเลย
คนสุรินทร์เรา คนสุรินทร์เราต้องพูดชัดเจนแบบอย่างนี้แหละ ตอนนี้เราจะมา ลองเครื่องเพื่อที่จะเตรียมส่งลูกค้านะครับ เป็นปุ๋ยคอกครับ
อันนี้อะไร อ๋อนี่ที่ลูกค้าสงสัยเคยเห็นแต่เราอัดตัวเป็นเม็ดใช่ไหม
เป็นก้อนอันนี้เป็นผงนะครับเป็นผง
ที่เห็น
มี
ลูกค้าบางฟังก่อนลูกค้าบางคนเห็นแต่เราเอาตัวที่อัดเม็ดแล้วมาเทใส่กรวยก็บอกว่าเราอัดสองรอบเหรออธิบายให้ลูกค้าเข้าใจหน่อย
อ๋อเพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีวัสดุนะครับผมก็เลยอัดไปอัดมาเนาะอันนี้เป็น ปุ๋ยขี้วัวนะครับขี้ควายบันเท่าแหละ
ยังไม่เป็นเม็ดใช่ไหมเป็นผงๆเลย
ยังไม่เป็นเม็ดเป็นผงๆมีความชื้นประมาณ 10% ได้อยู่ นะครับผมเอามาลองช่างเปิดไฟ รู4 มิลครับรู4 มิล นี่รู4 มิลนะครับผม ออกเร็วมากเลยจวดเลยครับผม
โอ้สวยมากเลยเม็ดอ่ะเนาะ
สวยงามสวยงาม
รูซิมินเม็ดสวยมากเลย เม็ดเงา แน่นด้วย
ต้องมองนี้ถึงจะ ต้องไปยืนมองตรงนี้
โอ้รูสีมินนะคะ
ครับอัดก็น้ำหนักประมาณ
ประมาณกี่กิโล
วัสดุประมาณ 15 กิโลนะครับ
กรวยนี้
15 กิโลน่าจะประมาณ1 นาทีไม่ถึง1 นาทีแน่นอน
ทีมงาน15 กิโลนะคะโอ้เม็ดสวยมากเลยรู4 มิลสำหรับอาหารสัตว์นะคะ อาหารสัตว์เลยนู่นสวยมากเลยเนาะ โอ้ หมดแล้ว15 กิโล
แป๊บเดียวนะครับ4 ลูกกลิ้งนะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว4 ลูกกลิ้งนะแม่น8 นิ้วไหนใช่ไหม
8 นิ้วครับ8 นิ้ว
ตัวนี้ใช้มอเตอร์กี่แรงรุ่นนี้
มอเตอร์5 แรงครับผม
5 แรงเนาะหมดแล้วบอก
เดี๋ยวนิดนึง
เหลือนิดนึง15 กิโล
เปิด
หมดแล้ว
4 ลูกกลิ้งนะครับผม
หมดแล้วโอ้
ต่อไป
เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนพี่
แล้วเดี๋ยว
ยกตัวนี้ออกให้ก่อนยกออกให้ก่อนมา
สวยงามนะครับสวยงาม